ทีสามหนึ่งเจ็ดนะครับซ้ำัาเล็กสตองเกอร์คมนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหนาคุม้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับขณะการโค้งงอปับฟันแรงรทีสามห่ 3, 1, นะครับาเล็กสตองเกอร์คมนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหาที่ลงกว้างในการติดนะครับ คี่สามหนึ่งแลเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับาที่ลงกว้างเช่นเคยนะครับตัวนี้รอบนะครับเหมือนจะบินต่ำนิดนึงปรับระดับการบินครับงามโ๊ะสุดความไวสายตาและมือนะครับหมดหัวเรคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนคว้างไทยคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมมาแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมมลแงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนกว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกหลวมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับก็ศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมันแบบนี้นะครับการกว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสะบัดให้ขหมูลรอบตัวเองเ,ย,เยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็เดียวแล้วบุมแมลงจะเดียวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ